แต่พออายุเข้าสู่เลข 5 ฮอร์โมนมันจะดิ่งลงค่อนข้างเร็วมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบใช้ร่างกายเปลืองใช้ร่างกายหนัก เช่นทำงานหนักเครียด เพราะว่ามันจะไปมีผลกระทบต่อในเรื่องของฮอร์โมนตัวอื่นๆทำให้รวนหมดเลย ประเด็นก็คือเวลาที่ฮอร์โมนมันรวน มันก็จะส่งผลถึงกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆ ในร่างกายไปด้วย เช่นอะไรบ้าง เอาวันนี้จะให้ผู้คนเข้าใจในเรื่องของโรคหนึ่งเขาเรียกว่า metabolic syndrome มันไม่ใช่โรคนะ แต่ว่ามันเป็นภาวะอันหนึ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะที่มารวมกันแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากขึ้น ก็ได้แก่ สวัสดีค่ะ ทั้งทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะวันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของโรคหัวใจขาดเลือดว่าทำไมมันถึงเกิดในคนที่เป็นวัยอายุประมาณ 50 บวกนะคะ โดยเฉพาะในผู้ชายต้องบอกก่อนนะคะว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจอ่ะมันมีได้จากหลายอย่าง แต่วันนี้เราจะพูดถึงส่วนใหญ่ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบเราป้องกันได้เอางี้นะ เพราะว่าโรคหัวใจมันมีหลายอย่างที่มันเป็นตั้งแต่กรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเกิดจากสิ่งที่แบบมันไม่สามารถแก้ไขได้อันนี้คือไม่พูดถึง แต่ว่าเราจะพูดถึงสาเหตุส่วนใหญ่ มันก็คือจากไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละนะคะไลฟ์สไตล์ก็คือการใช้ชีวิตทั้งในเรื่องของการกินการนอน การออกกำลังกาย การที่เราแบบมีความเครียดนะคะ หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนในร่างกายของเราที่มันแบบปรับเปลี่ยนไป มันก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกัน ทีนี้เรามารู้กันก่อนว่าหลังจากอายุเข้าสู่สักวัยช่วง 45 สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราคืออะไรนะ ในผู้หญิงเนี่ยเราจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อฮอร์โมนเอสโตรเจน เป็นฮอร์โมนที่ดูแลในเรื่องของลักษณะความเป็นผู้หญิงต่างๆนะคะ ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเวลาที่เราเข้าสู่วัยเลข 4 คือหลัง 45 เนี่ยมันก็จะเริ่มลดลง แต่มันก็มีอิทธิพลในด้านบวกกับร่างกายอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารู้ว่า เอ๊ะ ด้วยอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันช่วยอะไรเราบ้าง 1. ป้องกันโรคหัวใจ 2 ก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสมอง ก็จะทำให้แบบการทำงานของสมองดี เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะจำแม่นนะคะ 3 ก็คือเรื่องของกระดูก ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะทำให้กระดูกแข็งแรง แล้วก็หัวใจนะก็จะยังทำงานได้ดี โอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจวายก็จะน้อยกว่าผู้ชายนะคะ หลายเท่าตัว แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแปลว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันเริ่มดิ่งลง งั้นคุณสมบัติดีๆ ทั้งหมดที่เราพูดมากับในเรื่องของหัวใจเรื่องสมองแล้วก็เรื่องกระดูกเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ ก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นในผู้หญิงวัยทองจะมีความเสี่ยงโรคหัวใจมากขึ้นนะคะ อาจจะมากขึ้นเท่ากันกับผู้ชายได้เลย ยกเว้นแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบได้รับในเรื่องของฮอร์โมนทดแทนที่เป็นฮอร์โมนธรรมชาตินะคะเขาเรียกว่า bioidentical ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยนะเป็นฮอร์โมนธรรมชาติ อันนั้นนะมันก็จะทำให้ช่วยบรรเทาเบาบางความเสี่ยงพวกนั้นลงไปได้นะคะ แต่ ประเด็นก็คือว่าในผู้ชายเนี่ยเขามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเหมือนกันแต่ว่ามันมีน้อยกว่าผู้หญิงผลในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจเนี่ยจากฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้ชายมันก็จะต่ำนี่คือ1นะอันที่2ก็คือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ชายเอาจริงๆก็คือมันก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะที่มันจะช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญต่างๆในร่างกายของผู้ชายนะทำให้แบบการทำงานของอวัยวะต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีทีนี้ผู้ชายเนี่ยพอเขาเข้าสู่วัย50เนี่ยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเขามันก็เริ่มดิ่งมันจริงๆมันดิ่งมาตั้งแต่อายุ35แล้วแต่พออายุเข้าสู่เลข5ฮอร์โมนมันจะดิ่งลงค่อนข้างเร็วมากโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบใช้ร่างกายเปลืองใช้ร่างกายหนักเช่นทำงานหนักเครียดเพราะว่ามันจะไปมีผลกระทบต่อในเรื่องของฮอร์โมนตัวอื่นๆทำให้รวนหมดเลยประเด็นก็คือเวลาที่ฮอร์โมนมันรวนมันก็จะส่งผลถึงกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายไปด้วยเช่นอะไรบ้างเอาวันนี้จะให้ผู้คนเข้าใจในเรื่องของโรคหนึ่งเขาเรียกว่า metabolic syndrome มันไม่ใช่โรคนะแต่ว่ามันเป็นภาวะอันหนึ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายๆเรื่องด้วยกันนะที่มารวมกันแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากขึ้นก็ได้แก่ 1. ไขมันในเลือด 2. นะค่าไขมันอีกตัวก็คือไขมันดีที่เราเรียกกันก็คือ HDL นะถ้าไขมันดี HDL มันต่ำกว่า 40 ในผู้ชายหรือต่ำกว่า 50 ในผู้หญิงอันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงเจาะเลือดอีกตัวหนึ่งก็คือดูค่าน้ำตาลในเลือดถ้าน้ำตาลในเลือดมันสูงนะเกิน100ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็แปลว่ามีความเสี่ยงต่อภาวะโรคหัวใจมากขึ้นทำไมเพราะว่ามันก็จะเกิดการอักเสบของหลอดเลือดมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของความดันถ้ามีภาวะความดันสูงเกิน 130 90 พวกนี้ก็จะนับไปด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายวัดรอบพุงนะระดับสะดือผู้หญิง 80 เซนผู้ชาย 90 เซนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใน 5 ข้อถ้าใครมี 3 ใน 5 เราก็จะนับว่ามีภาวะ metabolic syndrome นะคะซึ่งมันมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจแล้วทำไมถึงจะต้องพูดถึงเรื่องของ metabolic syndrome มันเกี่ยวยังไงในคนที่แบบพออายุเข้าเลข 5 ผู้หญิงก็คือวัยทองเนาะผู้ชายฮอร์โมนเริ่ม drop เราก็จะสังเกตว่าในคนที่มีภาวะหัวใจวายมักจะเจอบ่อยๆว่าจะเกิดภาวะหัวใจวายช่วงอายุประมาณ 50 นั่นเป็นเพราะว่าในวัยนี้ส่วนใหญ่หนึ่งเขาจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องแบบแบกความรับผิดชอบเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะมันก็จะเกิดการสร้างฮอร์โมนที่ imbalance นะคือจากเดิมแย่อยู่แล้วพอเครียดปุ๊บมันก็จะทุบวงจรของภาวะฮอร์โมนทุกตัวในร่างกายให้เละออกไปอีกประเด็นก็คือเมื่อร่างกายเครียดฮอร์โมนพังร่างกายก็จะผลิตคอเลสเตอรอลขึ้นมามากๆหวังว่ามันจะมาสร้างฮอร์โมนเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปสร้างได้เพราะมันมีหลายกลไกมากตั้งแต่ในเรื่องของภาวะต่อมหมวกไตมันพังทั้งในเรื่องของอาหารการกินหรือพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนสูบบุหรี่หรือในก๊วนในแก๊งอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบของหลอดเลือดทำให้เกิดภาวะเขาเรียก atherosclerosis ก็คือภาวะหลอดเลือดแดงที่หัวใจแข็งตัวแล้ว มันก็จะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วก็ตันในที่สุด เพราะฉะนั้นที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่าเล่าให้พวกเราเห็นภาพว่าหัวใจขาดเลือดมักเป็นในวัย 50 บวก ทีนี้ประเด็นก็คือแล้วเราจะจัดการยังไง อย่างแรกเลย เราก็ต้องไป check up ร่างกายด้วยนะอย่างแรกนะคะเจาะเลือดจ้ะ ให้นอนให้เพียงพอในผู้ใหญ่เนาะก่อน5ทุ่ม growth hormone มันจะหลั่งออกมาหลังจากที่เราเข้านอนประมาณสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นนอนให้พอลดการกินกาแฟลง แล้วก็ลดพุงลง <laughs> กิน low carb กิน good fat ทำ ฟาสติ้ง ทำ 4-4-12 ก็ได้ เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนเข้าใจผิดหนักมาก เข้าใจว่าการออกกำลังกายคือดีกับร่างกาย มันไม่ทั้งหมดอะโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจวายเนี่ยนะ จะบอกว่าออกกำลังกายหักโหมมากไปเสี่ยงต่อหัวใจวายด้วย โอเคนะจ๊ะวันนี้หมอศรินไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะ ทุกช่องทางแบบนี้ TikTok ด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะ